หากเราจะติดแอร์ในห้องต่างๆ เราควรเลือกแอร์กี่ บี ที ยู น่าจะเป็นอีกเรื่องที่ชวนปวดหัวไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะการเลือกขนาดแอร์ที่ บี ที ยู สูงๆ ราคาก็จะแพงตามมายังไงล่ะคะ ว่าแต่ว่าเจ้า บี ที ยู ที่เราคุ้นหูเป็นอย่างดี มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ บี ที ยู ย่อมาจาก British Thermal Unit คือหน่วยวัดความสามารถในการทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราจะต้องคำนวณอย่างไร หนึ่ง จำนวนและขนาดของหน้าต่างหรือกระจก สอง ทิศทางแดดส่องหรือตำแหน่งที่ตั้งของห้อง สาม ความสูงของเพดานหรือวัสดุหลังคามีฝ้า หรือฉนวนกันความร้อนหรือไม่ สี่ จำนวนของคนที่ใช้งานภายในห้อง ห้า จำนวนและประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดความร้อนภายในห้อง เช่น ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ เป็นต้น จากนั้นก็ลงมือคำนวณ บี ที ยู ของเครื่องปรับอากาศที่เหมาะสมได้จากสูตร บี ที ยู เท่ากับ พื้นที่ห้องกว้างคูณยาว คูณตัวแปรความร้อน ซึ่งตัวแปรความร้อนเฉลี่ยสำหรับบ้านเราจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ห้องนอนขนาด สี่ เมตร คูณ สาม เมตร คูณด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ เก้าพัน เราควรเลือกแอร์ที่มี บี ที ยู เก้าพัน ถือว่าเหมาะสมค่ะ แล้วทำไมต้องเลือก บี ที ยู แอร์ให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง เพราะถ้าเลือกแอร์ บี ที ยู สูงไป คอมเพรสเซอร์จะทำงานตัดบ่อยเกินไป ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน และที่สำคัญราคาแพงด้วยค่ะ แต่ถ้าเลือกแอร์ บี ที ยู ต่ำเกินไป คอมเพรสเซอร์จะทำงานตลอดเวลา เพื่อให้ได้ความเย็นตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้ ซึ่งทำให้แอร์เสียเร็วค่ะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วอย่ามองข้ามการเลือกแอร์ในขนาด บี ที ยู ที่เหมาะสมกับห้องต่างๆนะคะ เพราะจะได้ความเย็นที่เหมาะสม ประหยัดพลังงาน และยืดอายุการใช้งานของแอร์ให้ยาวนานมากขึ้น และที่สำคัญสุดๆ คือ การประหยัดเงินในกระเป๋าของเรายังไงล่ะคะ สนับสนุนโดย แอร์ PSI เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์